เลอค่า อมตะ เหนือกาลเวลา พระขุนแผนพรายแม่พิกุลเนื้อชนวนมหามงคลหน้าทองแดงวัชระตะกรุดทองแดงอุดผงวิเศษ พระขุนแผนพรายแม่พิกุลแต่ละองค์จะมีพุทธลักษณะสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะองค์ เหตุผลที่คนเลือกขุนแผนพรายแม่พิกุล หนึ่ง สุดยอดมวลสาร ที่สุดของที่สุด มวลสารกว่า สองหมื่น ชนิด ไม่ใช่ปูนผลมสี ไม่ใช่ทองเหลือง ทองแดงเพียวๆ เป็นมวลสารเก่าโบราณนับร้อยนับพันปี รวบรวมมหามวลสารกว่า ยี่สิบแปด ปี และผ่านพิธีมหามงคลกว่าพันวาระ สอง พุทธคุณครอบจักรวาล ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ และเป็นประจักษ์พยานสำคัญ สำหรับพระเครื่องชุดนี้ โชคลาภค้าขาย เลื่อนยศ เลื่อนขั้น แคล้วคลาดเมตตา มหานิยม คนรักใคร่ ทุกๆอย่างมีหลักฐานจากผู้ที่ใช้บูชาจริงๆ มีใช่แค่มาแอบอ้าง สาม พุทธศิลป์ โดดเด่น มีเอกลักษณ์ เห็นครั้งแรก ก็สะดุดตา เป็นการรังสรรค์ที่วิจิตรบรรจง งดงามด้วยพิมพ์ทรง และเนื้อหาที่เป็นที่สุด เรื่องของเอกลักษณ์สำคัญที่สุดของพระแม่พิกุลคงนี้ ไม่พ้น ดอกพิกุลด้านหลังขององค์พระ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ และจุดเด่นที่ชัดเจนที่สุด สี่ ยากต่อการปลอมแปลงเลียนแบบ มีการตอกโค้ด และรับนัมเบอร์ ไว้ชัดเจน จนไม่สามารถทำการปลอมแปลง หรือเลียนแบบได้ ไม่มีการทำเสริม และเพิ่มเติมแน่นอน เพราะบล็อกได้ทำการทำลายไปแล้ว ขุนแผนพรายแม่พิกุล มีเพียงรุ่นเดียว และเป็นตำนานหนึ่งเดียวเท่านั้น เป็นพระขุนแผนที่ชาวต่างชาติ จีนฮ่องกง สิงคโปร์ ชื่นชอบกันอย่างล้นหลาม จึงเพียรพยายามจัดสรรสิ่งล้ำค่า หาสิ่งที่เป็นสุดยอดมหามงคล คันฉ่องจีนโบราณ ที่ชาวต่างชาติรู้จักกันดีมาผนวกฤทธานุภาพ เพื่อเกื้อกูลชะตา ให้มีความรุ่งเรือง เหนือคนทั้งปวง ชนวนโลหะธาตุ ที่ทำพิธีบรวงสรวง ถือเป็นสำคัญ เพื่อหล่อหลอมสิ่งมงคล รวมให้เป็นหนึ่งทุกสิ่งล้วน มีความสำคัญ และศักดิ์สิทธิ์สูงล้ำค่าทั้งสิ้น พิธีบวงสรวงหลอมชนวนโลหะธาตุ ณ หาดทรายแก้ว วัดพระมหาธาตุ จังหวัดนครศรีธรรมราช หน้าอุโบสถวัดราชาธิวาส และอีกสองพิธีใหญ่ในกรุงเทพชนวนก้นเบ้าทั้งสี่พิธีนำมาหลอมรวมกันแยก เป็นสองชุด ส่วนที่หนึ่ง ทำการตะไบ เป็นผง ไว้สำหรับผสมในเนื้อองค์พระ และโรยด้านหน้าพระขุนแผน ส่วนที่สอง นำมาสร้าง เป็นเนื้อโลหะเปิดตำนานแม่พิกุลพรายเทวดามงกยา ประวัติของแม่พิกุล พอสังเขป แม่พิกุล เป็นคำถามในใจหลายๆคน จึงจะขอได้เปิดตำนาน แม่พิกุล วัดจอมเกต จังหวัดอยุธยา พระครูไวดีกาจิรพงศ์ธีรวโร พระอาจารย์เลี้ยงท่านได้เมตตาบอกให้ผู้เขียนได้ทราบว่าแม่พิกุล หรือพี่พิกุล เป็นของอยู่คู่กับวัดจอมเกศมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยของอาจารย์ของเราเป็นของตกทอดมาหลายคน เดิมทีมีการดำน้ำในแม่น้ำหรือวังน้ำต่างๆในจังหวัดอยุธยาเพื่องมหาสมบัติได้พบกับกะโหลกจึงได้นำมาไว้ที่วัดตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายตกมาถึงรุ่นของพระอาจารย์ยศเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์เลี้ยงจึงได้ทำสมาธิบอกกล่าวเจ้าของกะโหลกนี้ว่าเป็นใครมาจากไหนจึงได้ทราบว่าเป็นกะโหลกของหญิงสาวผู้หนึ่งนามว่าพิกุลเป็นคนชั้นสูงในสมัยอโยธยาศรีรามเทพนครตอนปลายก่อนเสียกรุงลักษณะเป็นหญิงสาวผมยาวผิวขาวสะอาดมีเครื่องประดับบ่งบอกถึงฐานะชอบเล่นซอและชอบชุดผ้าสบายสีแดงหลังจากที่พระอาจารย์ยศสอบถามแล้วจึงได้เก็บไว้เป็นครัวสู่ภาคกรรมฐานพิจารณาร่างกายเพื่อความเข้าใจสัจธรรมรมแห่งชีวิตและเพื่อให้เกิดปัญญารู้เท่าทันกามกิเลสไม่หลงในรูปกายมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ด้วยการที่พระอาจารย์ยศได้ฝึกกรรมฐานเป็นเวลานานและได้มอบให้กับพระอาจารย์เลี้ยงผู้เป็นศิษย์ได้นำไว้ฝึกกรรมฐานต่อจึงส่งผลให้แม่พิกุลได้อยู่ในศีลในธรรมจากกุศลของการฝึกกรรมฐานเป็นเวลาหลายสิบปีด้วยเหตุนี้ผู้คนที่มาวัดจอมเกตจึงได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดประหลาดเกิดขึ้นเช่นพบเห็นผู้หญิงชุดแดงที่ศาลาเก่าบ้างเจอในงานไหว้ครูบ้างแต่ที่เป็นที่โจทย์ขานมากที่สุดคือเรื่องโชคลาภแม่พิกุลไปเข้าฝันคนที่มาวัดให้ได้โชคลาภจนทางวัดต้องนำไปเก็บในที่เหมาะสมใส่กุฏิล็อกกุญแจกันเลยที่เดียวเมื่อไม่นานนี้มีคนได้ฝันเห็นแม่พิกุลไปให้โชคก็นำมาเล่าให้พระอาจารย์เลี้ยงฟังจึงอาจจะเป็นไปได้ว่าแม่พิกุลถึงเวลาที่ท่านจะมาช่วยเหลือคนเป็นที่พึ่งทางใจและร่วมกันทำบุญให้กับทางวัดจอมเกตเพื่อซ่อมแซมและพัฒนาวัดตลอดจนจะมีการจัดสร้างศาลแม่พิกุลให้เป็นที่สถิตคงอยู่ช่วยผู้คนต่อไปเหตุที่ทางวัดจอมเกตสร้างพระเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปได้ร่วมสร้างบุญบารมีสั่งสมไว้เพื่อเป็นทุนบุญต่อไปในภายภาคหน้าทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ก็เพราะบุญมนุษย์เกิดมาได้ก็เพราะบุญเจอกันได้ก็เพราะบุญเมื่อบุญมาถึงแล้วให้พิจารณาเพื่อเป็นสติระลึกชอบว่าบุญใดทำแล้วไม่เสื่อมจึงมาอนุโมทนาบอกบุญในการครั้งนี้เพื่อความเป็นไปและความเจริญรุ่งเรืองในกิจการงานและการดำเนินชีวิตมีสติพึงรู้ชอบเจริญสุขเจริญธรรมทุกๆท่านการทำพระให้คนบูชานี่ว่ายากแล้วทำพระให้บริสุทธิ์ยากยิ่งอีกมวลสารทั้งกรรมวิธีฤกษ์ยามเป็นสำคัญวัตถุประสงค์ไซนั้นเป็นตัวรองทำให้อยู่ทำให้เป็นทำให้เย็นทำให้ตายล้วนมากมายวิถีค่อยทำค่อยๆสร้างล้วนสำริดสำเร็จสมประสงค์ในการปลุกเสกมวลสารได้อัญเชิญดวงวิญญาณครูบาอาจารย์เจ้าของมวลสารมาร่วมอธิษฐานจิตอำนวยอวยพรให้พระชุดนี้ดีทุกๆด้านสมกับความตั้งใจของผู้สร้างเพื่อให้ของดีอยู่คู่เมืองไทยตลอดไป และเป็นการช่วยสืบทอด และต่อยอดพระพุทธศาสนาสืบไป ด้วยบุญบารมีที่ท่านทั้งหลายได้นำปัจจัยมาเช่าพระชุดนี้ ทางวัดจะได้นำไปบูรณะศาสนาสถานของวัดสำหรับวัดแห่งนี้เป็นวัดที่อยู่นอกตัวเมืองอยุธยา อยู่ห่างไกล จึงไม่ค่อยมีปัจจัยในการบุญณวัดชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ได้นำมาร่วมทำพระขุนแผนแม่พิกุลนี้มีมากมาย เหลือคณานับได้ ด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถระบุรายละเอียดได้จนครบ ยังมีอีกมากที่ไม่ได้กล่าวรายละเอียดปลีกย่อยลงไปกระแสพลังของพระขุนแผนแม่พิกุลมีมากนัก ผู้ที่มีบุญวาสนาได้ครอบครองจงเก็บรักษาไว้ให้เป็นมรดกตกทอดต่อไป ด้วยพุทธคุณที่เปี่ยมล้น จึงได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงคุณค่ามาไว้ในพระขุนแผนแม่พิกุล คาถาพระขุนแผน โอมนะโม พุทธายะ พุทธทัง สรติ ธัมมัง สรติ สังฆัง สรติจิตตังสมเรมเอทิเอหิชัยยะเอหิสัพเพชนาพหูชนาเอหิ